สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน กอกล้วยทีมงานกู้ภัยไทรน้อยนะครับก็ได้ มารีวิว เล็กๆน้อยๆฮะสำหรับ19วินะฮะวันนี้ก็ จะเปลี่ยนท่อมอเตอร์ไซค์นะฮะ จะรีวิวเล็กๆน้อยๆต้องขออภัยครับวันนี้แต่งตัวอาจจะไม่สุภาพนิดนึงพอดีเพิ่งตื่นนอน ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:30 นะฮะ ก็เดี๋ยวต้องรีบเปลี่ยนนิดนึงเพราะวันนี้วันเวรฮะเผื่อมีเหตุจะได้วิ่งได้ จะได้ไม่เสร็จเร็วอันดับแรกนะครับก็คือ ตัวท่อตัวนี้นะฮะ ที่เราจะเปลี่ยนนะครับ เป็นท่อเดิมของ M-slaz นะครับ มอเตอร์ไซค์ ซึ่งเราจะเปลี่ยนเป็น ตัวนี้ครับผม มองเห็นไหมครับ เป็นของ กล่องไหน เป็นของโคเมตนะฮะ โคเมต HS1 Black นะฮะสีดำนะฮะ เป็นท่อของโคเมตท่อดีราคาถูก นะฮะไม่แพงมาก เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เครื่องมือที่ใช้ครับตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับ รถรุ่นนี้ก็จะมี นี่ฮะบล็อก เบอร์12นะฮะ แล้วก็ตัวขัน แล้วก็หกเหลี่ยมฮะน็อตยึดทุกตัวนะฮะอย่างเงี้ยจะเป็นหกเหลี่ยมหมด หกเหลี่ยมก็เป็นหกเหลี่ยมเบอร์4นะครับ มาเริ่มกันเลยครับ แบบแรกก็ขัน ตัวน็อต แฟริ่งออกมาก่อน นะจะมีอกไก่นะเอาออกมาก่อน ครับ เสร็จแล้วก็ขัน คอท่อ ก็ขันยึด รางนะครับ ยึดรางเสร็จก็ ท่อช่วงท้ายนะครับ อุดเลย
รถใหม่เลย
เนี่ยฮะตอนนี้ก็ ท่อก็ออกมาเป็นลักษณะนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ จัดการเปลี่ยน เป็นตัวนี้นะครับ เป็นท่อของโคเมต นะฮะ เราก็จะเริ่มใส่ แบบแรกใส่คอก่อนนะครับ นะฮะเราก็จะใส่คอท่อก่อนนะฮะ คอท่อมันจะมีบูมมาให้ด้วยสำหรับ ตัวนี้นะครับสำหรับ เป็นอัตราการเร่งต้นให้นะฮะแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มันจะช่วยได้ขนาดไหน นะฮะ จะเป็นลักษณะนี้นะฮะเสร็จแล้วเราก็จะ ตรงนี้ปลายตรงนี้มันจะเป็นข้อต่อนะฮะ เราก็จะ ใช้ตรงนี้นะฮะต่อเข้ากับชุดนี้ นะ มันจะมี ปลายข้อต่อเหมือนกันนะฮะ ก็เดี๋ยวเราประกอบกันเลย หลังจากเราใส่ท่อเรียบร้อยเราก็ ขันยึดทุกตัว ให้แน่นนะครับ ล็อกคอท่อหลังด้วยนะ ให้เรียบร้อย ก็เป็นอันเสร็จ ติดตั้งเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเข้าคอท่อนะฮะ ครับ เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงกัน ว่าเสียงมันจะเพราะพริ้งกว่าท่อเดิมไหม หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะฮะก็จะเป็นอย่างนี้ นะฮะ จะดูด้านข้างนิดนึง นะฮะ บายโคเมตนะฮะ ก็ สำหรับส่วนตัวผมแล้วก็ผมก็ว่ามัน หล่อเหลาอาการ ประมาณหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะราคาไม่แพงด้วย นะฮะ เสร็จแล้ว เราก็ ต้อง ลองเสียงรอให้เหนื่อยเลยเหงื่อตกเลย เสร็จแล้วเราก็ลองเสียง จะลองดูครับ ว่าเสียงมันจะเพราะพริ้งขนาดไหนนะฮะ สรุปแล้วก็เสียงก็เพราะอยู่นะฮะทีนี้ มันมีจุกลดเสียงเดี๋ยวเราจะลองถอดจุกลดเสียงกันดู ว่าเสียงมันจะเพราะขึ้นกว่าเดิมไหม หรือว่ามันจะดังมากกว่าเดิมขนาดไหน
แปรงขัดพื้นขนไก่อย่างดีมาแล้วครับ
นี่ไม้คนกวาดไม้ขนไก่มาก็ตอนคุณถ่ายวิดีโอนี่นะ
ไม้กวาดไม้ถูพื้นแปรงขัดพื้นขนไก่อย่างดีมาแล้วครับ
มาเทสเสียงกันเลยนะครับ
ไม้ถูพื้นแปรงขัดพื้นขนไก่อย่างดีมาแล้วครับ
ผมว่าเสียงตัวเนี้ย เพราะดีดังดี ชวนตำรวจมาดูได้ เสียงเรียกเสียงเรียก เสียงเรียกหมวกส้มอ่ะหมวกส้ม แต่ ทำไงได้ วัยรุ่นมันก็ต้องเหนื่อยอย่างนี้แหละ วัดเอา ชอบ โอเคครับวันนี้ก็ คงจะ เอาปลายออกเดี๋ยวลองวิ่งดูเลย ก็พรีวิววันนี้ก็มีแค่นี้ฮะสำหรับโอกาสหน้ามาใหม่ทีมงานกอกล้วยทีมงานกู้ภัยไทรน้อยนะครับก็จะมีสิ่งดีๆ โอ้โห นำมาเสนอ ใหม่นะ เดี๋ยววันนี้ขอลองไปซิ่งดูหน่อย แหวนวันนี้เวนด้วย แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ